กระต่ายขาวกระโดดไปมาอย่างประหม่ารอบๆโคนต้นไม้ใหญ่ ดวงตาของมันกวาดไปทั่ว เพื่อระวังทุกเสียงที่ได้ยิน ป่าสีเขียวชอ อุ้มเป็นแหล่งความวิตกกังวลของกระต่ายขาว ที่รับรู้ถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในทุกเงา กระต่ายขาวหยุดชะงัก หูขยับ ในขณะที่เสียงร้องอันแผ่วเบาดังทะลุเข้ามาในอากาศจากพุ่มไม้หนาทึบ กระต่ายขาวแอบมองผ่านใบไม้ และสังเกตเห็นกระรอกตัวเล็กๆ ที่ติดอยู่ในบ่วง และเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง กระรอกกำลังตื่นตระหนก และได้รับบาดเจ็บ กระต่ายขาวที่ถูกกระตุ้นด้วยความกล้าหาญอย่างกระทันหัน จึงโจมตีเชือกบ่วงด้วยฟัน เขาตัวสั่นเทา แต่ยังคงกัดเชือกต่อไป เชือกขาด และกระต่ายขาวก็เป็นอิสระ ในโพรงอันแสนสบายของกระต่ายขาว คอยดูแลกระรอกที่ได้รับบาดเจ็บอย่างอ่อนโยน เขายื่นน้ำมาให้ และกระรอกก็เงยหน้าขึ้นมองกระต่ายขาว ความรู้สึกขอบคุณ เปล่งประกายในดวงตาของเขา กระต่ายขาวกระโดดผ่านป่าอย่างมั่นใจ พร้อมกับทักทายสัตว์อื่นๆด้วยการพยักหน้าอย่างเป็นมิตรต่อ เขาไม่ขี้ขลาดและหวาดกลัวอีกต่อไป กระต่ายขาวหยุดเพื่อช่วยนกที่ปีกได้รับบาดเจ็บ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเห็นอกเห็นใจที่ได้เรียนรู้มา